สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาเล่าประวัติของจอร์จในพิกกี้ใน Roblox นะครับ
ใช่
อืมใช่ เพื่อนผมก็จะมาแจมด้วย วันนี้เราจะเล่าประวัติของจอร์จกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ใช
อย่างนั้นใช่
่
อย่างนั้นก็ไปดูกันเลย
เดสโต
จอร์จมาตะเพิ่งมาใน chapter ที่สิบหรือในตอนที่สิบเขาแบบเนื้อเรื่องก็คือเขาแบบเห็นพวกตัวละครแล้วแล้วก็ซิสซี่แล้วก็โพนี่แล้วก็คนอื่นๆ อยู่ด้วยกันเขาก็เลยกลัวมาแอบอยู่ในนี้ แต่สุดท้ายเราก็เปิดมาหาเขา ซึ่งหน้าตาของเขามัน
ใช่
very sad มาก ซึ่งเราก็ได้พูดอะไรกับจอไปบาบา แล้วก็ก็ตัดไป แล้วก็ตัดไปใน chapter ที่สุดท้ายอยู่ในสิบสองในภาคหนึ่งอยู่ในภาคหนึ่งอยู่นะ
ใช่
ก็คือแทนที่จอจะดูน้องสองคนไว้ ทิ้งน้องสองคนไว้ที่นั่นอย่างเดียว โดยไม่ใยดี สาเหตุเขามาก็คือเขาอยากเห็นคนที่ทำให้ครอบครัวเขาเป็นผู้ติดเชื้อ เขาก็เลยแบบโกรธแค้นสาเหตุเขามาได้ก็คือหลอกน้องสองคนว่าจะได้ซ่อนแอบกัน แล้วพวกเขาก็ได้แบบก็คือซิสซี่กับโพนี่จะฆ่าคน ไม่ใช่ฆ่าคนดิแบบไปฆ่าผู้ติดเชื้อที่อยู่ข้างหลัง เพราะจอแม่งพาตัวเชี่ยมาด้วย หลังจากนั้นพวกเขาสองคนก็ได้หามิสเตอร์พี เมื่อกี้ผมพูดผิดนะ เมื่อกี้มันไม่ใช่ chapter สุดท้าย เมื่อกี้ chapter สิบเอ็ดแต่คราวนี้คือ chapter สุดท้ายของจริงแหละ คือพวกเขาแบบได้ตะลุยทำให้มิสเตอร์พีแบบกลับไปเหมือนเดิมอีบทีก็ได้อธิบาย ซึ่งผมจะไม่บรรยาย เพราะมันนานเกิน
ใช่
แล้วก็พวกเขาก็ให้อภัยต่อมิสเตอร์พี แล้วก็ตัวละครเราก็ไปหา หลังจากนั้นจอร์จก็ปลุกเรา ตอนนี้ก็ผ่านไปที่ภาคสองนะ แต่จะไม่ได้ chapter ไหน เขาคือจอร์จได้ปลุกเรา
ใช่
เพราะมีผู้ติดเชื้อเข้ามาปลุกเราโอเคหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ตะลุยสู้กับผู้ติดเชื้อ แล้วก็พวกเขาก็ได้แบบประจนภัยกันแบบไม่ครับเอาชีวิตรอดกับอย่างไม่ครับ
อืม
แล้วพวกเขาก็ได้เอาชีวิตรอดแบบไม่ครับจนพวกเขาได้หนีออกจากตึกนั้น
ใช่
ก็คือพวกเขาอาศัยอยู่ที่นั่นแล้วนะพอพวกเขาเอาชีวิตรอดจากในนั้นแล้วก็ออกมา แล้วพวกเขาก็ได้เจอวิลโลที่ดักรอ แล้วก็พวกของวิลโลที่มาพยายามที่จะจับพวกเขา จอร์จก็เลยโกรธแล้วก็ปกป้องเพื่อนพ้อง แล้วก็ทำไมรู้ไหมตอนหน้าที่เขาสาเหตุที่เขาโกรธก็คือ เพราะวิลโลแบบทำให้ซิสซี่เป็นผู้ติดเชื้อ เพราะซิสซี่เคยเป็นผู้ติดเชื้อ จอร์จจึงจึงทำให้ทุกคนเศร้า แล้วจอร์จก็เลยโกรธแล้วก็ปกป้องเพื่อนพ้อง แต่ไงเขาก็ไม่สามารถสู้กับวิลโลได้อยู่ดีเขาวิลโลแบบแบบมีผู้มีปืนแล้วก็มีพวกปืนพวกพ้องไง แล้ววิลโลก็แบบ ด่ากลับว่า ไอ้ย่าเด็กเป็ด เขาไม่ได้พูดแบบนั้นนะก็บอกว่า พวกพวกของเธอก็พลาดชีวิตในกลุ่มเราไปเหมือนกันแหละ ซึ่ง จากนั้นวิลโลทำอะไรกับพวกเขาทั้งหมดเลยเหรอก็จับฆ่าเขาทิ้งไงเราเล่นเราเล่น
จับเข้าคุก
ใช่ very sad โอเคเรื่องจบแหละ
โคตรแซด
เรื่องจบแล้ว เมื่อกี้เราล้อเล่นยังเขายังไม่จบยังไม่จบหรอกพวกเขาก็ติดคุกแต่
ใช่
น้องซิซี่ก็ได้มาช่วยไว้พวกเขาก็เลยออกจากการติดคุก What the แม่ง จี ที เอ ชัดๆตัดไปที่ chapter อื่น chapter ไหนไม่รู้แหละ วิลโลก็คือพวกเขาออกมาจากโรงงานวิลโลได้แต่วิลโลก็ได้ตามออกมา ซึ่งพวกพวกเขาก็เลยเกิด ถ้าเกิดมีเสียงอะไรขอโทษด้วย โอเค หนัง ก็คือ วิลโลแบบ บอกว่าสองคนนี้คือใครซึ่งโพนี่ก็อธิบาย เป็นน้องของซิสซี่ จึงทำให้วิลโลแบบ ทำหน้าตา very sad แล้วก็ตัดทางไปที่ เจ้าหนุ่มเสือถ้าเกิดมีอะไร เสียงอะไรขัดข้องบอกขอโทษนะครับก็คือ แบบพวกของวิลโลก็แบบก็สำนึกผิดเพราะพวกเพราะพวกของตัวตัวเอก
เออ
แบบมาช่วย โอเค แล้วก็ตัดไปที่ chapter อะไรไม่รู้แหละวิลโลกับโพนี่แบบเดินด้วยความที่ไปไว้ใจกันตัวตัวละครเอกเราก็ไม่ใช่ก็คือมันคือมัดคอตของช่องนี้เลย แบบก็คือได้พบหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง แล้วก็ ดูหน้าจอดิ very sad แล้วก็ก็คือคนเนี้ยเขาเป็นนักเป็นเพื่อนกับเจ้าตุ่นใช่ตุ่นไหมไอ้คนนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะ ไอ้คนเนี้ยไอ้คนเนี้ยที่เป็นผู้หญิงก็คือถูกคอกันพอดีก็เลยแบบ อันนี้ ก็ก็คือเพื่อน แบบก็คือเป็นเพื่อนกันนะก็เลยพูดถูกคอกัน เรื่องการเล่าประวัติของจอร์จก็ได้จบลง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับส่วนรูปที่ผมเอามาใช้ก็มาจากช่องซีบิงก็คือช่องพี่แป้งแล้วก็ช่องคนอังกฤษเดี๋ยวผมจะทิ้งภาพให้
ใช่
ตรงนี้เลยช่องตรงนี้เลยครับ โอเค ก็คือมันจะจะมี
ถึงคืบอะไรด้วย
อี พี สองด้วยนะครับก็คือการเล่าประวัติก็คือจะแบ่งเป็น อี พี อี พี อย่างเช่น อี พี ของจอร์จเล่าเสร็จก็จะมี อี พี สองขึ้นมาแต่ธรรมะที่ผมไม่เล่าไม่เล่าประวัติของจอร์จอีกเพราะใน chapter มันมี chapter สิบแต่ผมอ่านไม่ออกก็คือผมดูผมต้องดูจากช่องพี่แป้งครับงั้นบ๊ายบายโอเค บ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับกดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยแล้วก็ชื่อช่องเขาชื่อว่า Godzilla King Thailand
ใช่
ถ้าเกิดใครอยากให้เล่าอีกก็กดกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย